ไม่มีน้ำยางไม่มีเงินใช้ปุ๋ยแบบเดิมก็ได้ผลผลิตน้ำยางแบบเดิม อยากได้ผลผลิตน้ำยางเพิ่มต้องเปลี่ยนมาใช้ปุ๋ยเคมีนวัตกรรมใหม่เอเวอเรสต์เท่านั้น ลองมาดูพี่น้องเกษตรกรใช้แล้วเห็นผลเป็นอย่างไร
นี่หกมีดนะครับดู
หกมีด
หกมีด ครับ
เดี๋ยว
ไม่ใช่ว่าอ่าต้นเดียวนะลอง
ดูทั่วสวน
ดูสวนนะครับ ทั้งสวนเลยนะครับ
ทั้งสวนเลย
<laughs> ดูครับนี่สองหกมีดนะครับนี่หกมีด
หกมีด
พบกับโปรโมชั่นสุดพิเศษเมื่อซื้อปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรองเอเวอเรสต์พลัสขนาด ห้าสิบ กิโลกรัม ราคากระสอบละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท จำนวน ห้ากระสอบ รับเพิ่มทันที ปุ๋ยน้ำเอเวอเรสต์ขนาด หนึ่ง ลิตร มูลค่า เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท จำนวน หนึ่ง ขวด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ร้านค้าตัวแทนจำหน่าย หรือเพจที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี้คิดจะเพิ่มผลผลิตคิดถึงปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรองเอเวอเรสต์พลัสเอเวอเรสต์พลัสเอเวอเรสต์พลัส